เบบีมาแล้วป้าลุงไปครับลูกสาวก่อน กล้องก็สีสั้นๆในได้เครื่องนี่พี่น้องเครื่องน้อย มาแล้วมาแล้ว จ้าปุ้ย ลง สบายดี มือแทนมึง สบายดีลูก
ฮัลโหล
สบายดี อืมต้องใส่กระเป๋าได้เหรอลูก ถ้าเราไข่นะ มากับไพ่นี่
สบายดีสบาย
โดย อืมสบายดีนักเรียนนักเรียนคนเก่งทอดเกิบ ทอดเกิบกันดู
เขาห่วงเหรอ
จะกินนะบ่ยากินยาอยู่บ่มานี่ เออ ถอดไปดีๆดูวางวางเบียนเด้อเลี้ยงเลี้ยงไว้ลูกเลี้ยงไว้
ไอ้ดู โอ้ยเนี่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 ย
อะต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 ะ
ในรถประมาณนะ ติดตม
สบายดี
ที่ยังห่อนอยู่ซื้อยาให้เพิ่น
ยังนอนอยู่บ่
ไปซื้อยาครูว่าเช้ามื้อเว้นนี่ก็หัก
พี่เพิ่นไอแล้ว เพราะว่าอันนั้นอยากปลาไอมาเลยขี้เทินบ่ออกอ่ะเด้
ยังครีมหุ่มๆอยู่เลย
บิว
ยายกินแล้วนะ
มาพี่เด้อ
มันใช่ชุดพระเจ้านี่บ่นี่
แม่น ยังบ่อาบน้ำอาบสองเทื่อเช้าแรงพอ
วิวว่าเขาบ่ได้อาบวันนี้เขาล้างหน้าเซลเพิ่นนะครูบ่อาบให้
อืม
ครูว่ายังคิงฮ้อน
บิวเอ้ย มาพี่เด้อ
คิงฮ้อนหุ่มๆอยู่
เบิ่งหากิน ถือนั่นนะถือไอไอโฟนน้ำในเนาะมันอีกเบิดเบิดเบิด
อืม เมื่อ
เบิ่งหาลูกเบิ่งแม่บางดู ได้มายังมื้อนี่ ฮะ
เสียงแหมเลย
เออนั่นน่ะเวลาคิดเทินค่าคอนี่ เช้านี่ก็ฉันน่ะเช้านี่ก็ไปมันบ่ออกเลยเออ
มองดูนะลูก
อืม
ก่อนเราทำ
ว้าวยังนี่
หนึ่งชิป
ในมักซิบปะลูกโอ้เก่งแท้ไผเอาให้นี่
มองเปียเลยลูก
ฮะ
วันนี้
สาวคุยนะ
วันนี้
คุณคุณนี่คุณคุณคุณดีไม่ได้ไปไปทะลุเลย
คู่นี้
บอก
เจะได้เอาลงมาไปเยี่ยมมันไปยัง
จี
<laughs> อันนั้นบาท
เกี่ยวกับน้องเจนนี่คุณนะ
ยังเบื่อหน่อย
เออบีดุ เอบิวได้บักชิปเออต้องมาเอบิวนะเอบิวเก่งแท้นี่เก่งได้น้องพิงก็เก่ง
วีผม พิงได้เก่งบ่
น้องพิงได้หมายยังวันนี้
ไม่ได้ว่าอย่าง
บ่ได้มาหยัง
เออเจ้าไม่ได้เขียนบ่ลูกบ่
อืม
อืม
เบิ่งหาลูก คือได้มักชิบหลายคนใช่ไหมบ่เกือบเบิดห้องเลย
อืมเอา
เก่งแท้นี่เปลี่ยนสาวคู่ใหม่บ่
เจ้าจะนั่งลูกด้วย
อืมหารางวัลมาอวดพี่น้อง วีสีชมพูอีหล่าต้องเอาเข้มๆอีกหน่อยนึงนี่มันยังยังยังจุดขาวๆอืมจะอยากได้บ่ลูก
พอดีได้ป่ะ
ว่า
อยากได้บ่แบบนี้
ว่า
อยากได้
ที่อยู่ห้านโค้งนะ
อืม
อะไรวะหกสิบห้าพันป่ะ
แต่น้องบิว บิวว่ามักใส่แบบนี้นะ
บีบีผมอ่ะ
อืม
ปิงปิงปิง
เอาพับไว้พับไว้
นี่ นี่ก็ใช่
คือเงียบๆเลยค่ะกันบริว
แล้วเมื่อเอาเสื้อผ้า เสื้อแล้วเบิด
ลูกสบายลูก
แม่ก็คือได้อยู่
อืมเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ โอ้พอดีเลยลูกพิงก็ใส่เกือบใหญ่แท้
ช่างพอดีเลยน้องพิงใช่ไง สีน้องพิงมัวโอ้สีน้องพิงแง่ก็เอ้ยบิวได้
เอาวิวเบิ่งค่ะลูกเบิ่งค่ะ ธรรมดาคิงไม่เยอะฮะ
ไปยังลูก
จะหักบ่ลูก
เนี่ยว่าอุ่นๆยากเทื่อก็ ฮะครูยุ้ยบอกว่าห้าคือหนึ่งแต่คนบอกว่าขึ้นจะได้ สาม
เส้นทมขี้เธอนั่นแหละแล้วมันออกเลยบาดเนวิว เขียนด้วยลูก กินบ่เข่านะ
คือแบบป้าผู้ใหญ่ที่ยังแบบหุ่มๆเนาะแบบคือนักงอนนักหยังอะไรแบบ
มาฮ้อนมาหนาวคือบ่หนาวมาฮ้อนคือบ่ฮ้อนได้จังไดเนาะคือสิฮ้อนหนาวๆจังไดนะ เอาเจน อันนี้ก็เอวจะแบบขี้ข้อขี้หัวขี้ยังเพิ่นมีหมูดินเด้
บ่ เวลาไม่โมดินบ่ดอก บ่โทรไอเอ็มมาดินน้ำ ไอเอ็ม
เอ้ยไอ้เอ็มกับพลหาก็หยุดกินนี่ยันบ่มาหรอก
ป้าเย็นค่ะ ป้าเย็นเอาไว้ในเพื่อนบ่ได้แบบเป็นซี่นะ นั่นน่ะอย่าไปแช่นะ
โอ้ถุงยาเนี่ย มากินไหมดอกยานี่
เฮ้ย เฮ้ย ใจ คือหมายลงอุ่มแน่
อืมแกละ
คือหมายลงอุ่มแน
เอามีดปาดเอาซะเอ้ย
่ กินยังติดเชื้อเหลืองๆนี่
ขนม อืมติดเครื่องเสือกไปบิว
อ่า
อ่า
ให้บิวไว้ลูกบิวกินยาไป บิวเอ้ยกินยาเก่งนี่ลูก
หมดเจนเลย อืม
เก่งแท้นี่ได้มักชิปหนึ่งอันนี้
ขอบใจ ขอบใจ เอ้ย
ได้มักชิปจะคนลูก ใครมีมีสิบคนเลยมีภายในได้มักชิป ชื่อยัง
โอ้ยมันจับชู
ใครนะบิว
ปวดเนี่ย
ไปเยี่ยกับไปเยี่ยลูกผู้
ไปยังพูด
ผู้ท้องโกว่าวไปแล้วลูกเออไปทางนั้นนะไปใช่พาลงไปเลย
เย็น ไงเงือกมาดู
เออผู้ ปันกัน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  ปันกันเออค่อยค่อยค่อยไว้นี่ไหนได้
เอา เอาสัญญากันว่าสิบ่ญาติคองกัน สัญญาบ่มีความหมายคือเพิ่นว่าสัญญาคือสัญญา เย็นนี่เย็นนะ
ก็ไปบ่ได้น้องเฮียนเดี๋ยวฝนตกไปบ่ได้
มาเพิ่นครอบในกลุ่มได้ครับ
อืม
จับได้ทางหนังเด้อหงายเงือกไป
ใช่นี่เคยก็คิดว่าเอ้ยโอ้ตกตุ้ยเอาไหมปะ
มาใช่มาใช่เจ๊ อยู่เลยมามาเลยวะ มันแตก
ถ้ายังเป็นยาง
ตึมตึมตึมเหยียบลูกไปยิงลูกผู้ชายนี่ ขี้โพดนี่ ขี้โพด
น้ำหนักหาสิบหกขึ้นเลย ตอนนั้นหาสิบสอง
ยัง ติดวานยิงหาอันยังหกสิบสี่คือเก่าบุมีลงบุมีรุดบุมีขึ้นจำเก่า
ตอนนั้นหาสิบสองวันนี้หาสิบหกขึ้นไปสามโล
มาเตะ
ไว้อีดีพี่น้องเพอแป๊บเดียว
ตุ้ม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 
ช่วงนี้แหละเนาะไผอันนั้นเอานี่มากินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินกิน
บ่กินกับพ่อกินดิ
อืมนี่หมูอย่างไรก้นหน่อยจิบจับกัน
หลายคน
เออ
มาทะเบียน
ทุเรียนภาษาอังกฤษมายัง
มาทะเบียนภาษาอังกฤษว่าอะไร ถามถามว่าใช่ก็ทะเบียนภาษาจีนนะ
ทุเรียนภาษาจีนไม่ใช่ เดียวเหรียญ
ดิวเรียน ดิวเหรียญ
<laughs> บิวภาษาภาษาอังกฤษมายังโดของเจ้า บ่ปันกันดุ
โอ้ นั่นเด้อ เธอก็อยากสอนหมู่อีก
นี่หยอกกันเด้อเด้อดีน้ำกันเด้อจังม่วนเด้อ
ว่าน้องบายที่ลูกล่ะ
น้องให้เอื้อยได้หารแม่หาร ใส่กล่องมาได้ลูกพละกล่องกำลังน้องพิง
บ่บ่บ่ให้น้องนะน้องที่ทางปากลูก
บิว
ผู้กองมันผู้ใส่กองเราไปไว้อันดินซากผู้ไป
ก็ใช่ อืม
ถ้าใส่กองน้องก็อันน้ำน้องบิวผู้ใส่กองแล้วก็จะใบทหารมันที่ทางปากน้อง เย่เย่เด้อบ่เย่เด้อ
บ่แม่นได้กินได้ลูกเอาไม่ใช่น้องไม่ใช่
เอาไว้น้องเจนนะอ่าไปเข้าปากเลย
อ่านะฮะเดี๋ยวเข้าปากละ
เย่
ซอซีลูก
คนกะ สำนักมวยค่ะ
เฮ็ดจันเฮ็ดตันตันเลยติ
มาลงมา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 ไปมาไม่ใช่ ขอบใจลูกเอาเอาไว้ไว้ไว้
อ่ะสบายดีปะลุงเนี่ยเจนเจนสบายดี สบายดี เอาเข้าพื้นโต๊ะนะพิง
เอาเข้าเข้ากล้องลูกเอาพื้นโต๊ะ
เอาเข้าพื้นมันหันเห็นว่าพื้นหูน่ะเสื่องไว้
เท่าไรเท่าไรโต๊ะเองนะ
จังว่าป้าอัน ป้าพิมพ์เป็นคนสั่ง
น้องพิงเพิ่นว่าอยากได้ ก็ป้าพิมพ์บ่สะอันซื้อให้นะ
บ่ของป้าปานี่เป็นคนซื้อแต่ว่าพิมพ์เป็นคนสั่งในรัชดาให้
งามนะเวลานั่งพอดีเหมาะเลยเนาะ
อืม
แต่เฮาหาซื้อในบ้านเฮาบ่มี
ฮะ ฮะ บ่ได้ว่าสั่งแต่หาสองอันสองกล่องนี่สองแสนปลายพอ
เขาไปนอนผู้เดียวให้พุ่นน่ะ
อืม บิวอย่าเราไปที่โรคเปื้อนนะฮะ จะผ่าเช็ดเช็ดตีนนี่นี่จะไปใช้บิวบอกนั่งบิวนั่ง ไม่รถกันก็เลยฝนตกแห้งเนาะมันฉุไป ใครวะ บ่จักคน
เบิ่งเถิงก็เป็นไฟ
อืม บ่จะ ปูปลากะ
น้อยขึ้นมาใหม่
น้องทำสิได้ได้ปูได้ปลากะพี่น้องเอ้ย น้ำปลาจอยลวดไปแล้วอ่ะ
น้ำ น้ำน้ำมาแกงบ่
อืมน้ำลายแล้วลวดไป
น้ำลายเกินก็บ่ได้นะอยู่นานนะ
อืม
ไปดอกใช่น้อง เออน้องเห็นยังนะ ย่าเราดอก แม่เนี่ยติดเชื้อนะบอกด้วยเลยนะทักอะพวกอย่างติด
เนี่ย
ปันปันเครื่อง ลูกพี่กี่ข่าวยังอยู่โรงเรียนดอก ฮะ
บิวกินกล้วยไปจากบิว
บ่ บ่ได้มึงนั่นคือหวานมาแก้วมันก่อน บิวเอ็มใช่แกไปนะ
หามันขับพื้นตู้น้ำเลยใช่
แกใส่กล่องแล้วกันขึ้นไปอยู่ชูลูก
ตกเรือตกเรือ พิงได้ยังออกพิง ตัวยังออกมานี่
หนึ่ง
บอกวู้หนึ่งบดปี ตัวสัตว์นะตัวสัตว์นั้นมีตัวอย่างแน่
บจัก
โอ้ยบิวจำบิวช้ำ บิวเก่งกว่า บิวได้ออกลูก
เราบ่มักชื่อเด็กคือแม่แล้วอะ
อยากได้ที่หนึ่ง
เออได้ที่หนึ่งก็ได้ยังบอกแม่ดู ไม่ใช่ชื่อนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวยังออกนะ
เฮ้ยเฮ้ยว่าบ่กล้าลงเลย
ถอยหลังแต่การถอยหลังดูอ่า
อยากลงเยอะ
ได้ยังก็บอกแม่ไหม แม่จะเป็นกับแม่อนาที่หนึ่งให้นี่
ยายน้องแห้งได้ดอก บิวมากินมายาดอก ได้ไปให้ป้าป้าพาไปแทงก้นไหน
โอ้ยแม่บอกอยู่ระวังกินยากลับไปซักเรื่องเอาอ่ะ ถ้ากินยาเก่งนะบ่ได้ไปซักไอ้เฮ็ดโรคอุ่นเปื้อนนั่นบอกบ่ให้ตีบยังบ่ให้ขีดใช้ผาล่ะ
มาเย็ดตาน้องก็ลูก
ยายาหันเปื้อนนะหันลูกยา ห้ามทิ่มสะทราย ไทยกะว่าหลานเป็นเด็กดีมันบ่แม่นดีได้แบบสิขีดใช้ผา
เราเล็กยังเพลง
โดเด็กขี้ดื้อ
เพลง ฮะ
ขี้ดื้อบ่ โอ้ยเด็กน้อยขี้ดื้อว่ะแม่นความสาวครูว่าดีแหละนี่
เราเล็กคำพูด บอกนี่เด้
เดือนหนึ่งยังพิง ปีหนึ่งมีจักเดือน มีเดือนอย่างแน่ เอา
พิงเดือนหนึ่ง
น้ำกันน้ำสางกุมภาเมษามีนาเดือนสี่เมษาเดือนห้าพฤษภาเดือนหกมิถุนาเดือนเจ็ดกรกฎาคมสิงหา
เดือนแปดสิงหา
เดือนสิบเก้าพฤศจิกายน
เก่งเก่งเก่ง
เป็นไร
บิวในขามันออกเลยบิวขาโตจะออกเลยลูก
การดำ
ขาห้องมัน
นี่เพิ่นยังบ่ได้แต่น่ะเดือนแปดกับเดือนสิบเอ็ด สิบเอ็ดน่ะบ่ได้แต่ว่าเดือนกาน่ะได้
อืม
เดือนแปดอันสิงหาอันสิบห้าเพิ่นนะ
อืม บิวร้องเพลงชาติลาวเลยบิว
อ่ะยืนตรง
เอ้ยซ้ายพาน้องร่างร้องเลยมื้อนี้ไปชื่อเจ้าไปบ่ทันเลยมื้อนี้
ยืนตรง ยืนยืน บ่ทันบ่ส่งคือเห็นอยู่บ่ทันบ่
ไม่ใช่บ่ทันบ่ใช่ลูก ทันเคารพธงชาติบ่ คือบ่เห็น คือบ่เห็น
พิงยืนตรงมาไหม
ในกลุ่มเลยไปบ่ทัน
เด้อเด้อมันจะมากันจะมากันพี่มายืนด้วยบิวพี่
ทันบ่มื้อนี้น่ะ
มาอยู่ข้างห้องเด้อมายืน
แล้วไม่ใช่เบิ่งรูปเด้อ อันหนึงอ่ะยืนกันเอ้ยซ้าย น้องพิงอยู่กลาง อ่าบ่ซ้ำบิวซ้ำมันอ่ะบิวบิวก็เอ้ยซ้ายก็ได้
ใช่อยู่นี่
เนี่ย แจ้งแจ้งเด้อเออเฮียงกันลำดับกัน
ยืนตรงเราธงชาตินักเรียน
ชาดาว
เอาไหมไหมพร้อมกันเอาไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ชาดาวตั้งแต่ไหนมา ระบบเพื่อนะ ละสู่สู้ใจ ความแห่ถ้าปิดความใจสามัคคีทำเป็นดังดังเดียว เด็ดเดียวกับกันก้าวหน้า
เขิน ยืนไหมลูกยืนไหมยืนไหมลูกยืนไหม
ผู้สาชูเกียรติของเรา
ยืนไหมลูก
ทรงโชคชัยชิดเป็นเจ้าพระผู้โชดพักชาติมาพากัน
งามเดียว ยืนไหมยืนไหม ยืนนี่งงเลย
บ่ ให้ความจับกาวกันและพวกก้าวสัตว์เรามาลดตัว ในคำหัวสุเอกาลาวิชาเรามาทองชาติดาไว้ ตัดสินใจสู้ที่เอาใส่ถ้าชาติเราไปสู่ความพัฒนา เรา
ก้มหัวลงเลยลูก
ก้มหัวลงก้มหัวลงนักเรียน
เออ
ไปบ่ก้มถึกตี
โอเค งามงามงามเก่งเก่งเก่ง
เก่งนะ
มันร้องร้องเพลงใหม่บ่ลูกมันนี่ มาวิวจะร้องเพลงใหม่บ่นี่ลูก เอาไม่กินไม่ยานะ
ยิ้มไม่ยาป้ายา
ไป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 
แล้วจะจะกินบ่
ในห้องนะ
พอนะ
ห้องไปเปลี่ยนเสื้อไปสิไปลูกไป
อืม
ไปเอาไปใส่เด้
ไปเปลี่ยนเสื้อน้องในซ้ายเอาเสื้ออันเด้อเสื้อบางเด้อ
เป็นห้องใน
บ่นั่นไหนใส่พอดีเลยจ้ะ
ไปเริ่มเริ่มหาพอเตียงโทรยังโทรกลับหาพอเตียงก่อนนี่โอเคไปก่อนเด้อป้าลุงเด้อคลิปนี้เนาะมาหับลูกสาวมาแต่โรงเรียนป้าไปป้าพิงมาป้าพิงมานี่
โดยสบายดี
เนี่ยฝนตกฝนดินเนี่ยผู้ชงผู้ฮับอีก